นะครับผมนายชนินท์ณัฐ กุลสุวรรณครับวันนี้จะมาต่อวงจรไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินครับ อะไรครับไฟบวกจากแบตเตอรี่ต่อเข้ากับขั้ว B ของสวิตช์กุญแจครับ
เดือนละเท่าไหร่200สัตว์กูเดือนละ800เฮ้ยนี่นั่งนี่คือบ้านเหรอเปล่าครับผมเอา
แล้วบิดสวิตช์ที่ on ครับ หน้า contact ของ AM1 จะเข้าที่ขั้ว IG ครับ ต่อขั้ว IG เข้ากับฟิวส์1ฟิวส์ของวงจรไฟเลี้ยวครับ
ชื่อไปบอกมา
แล้วออกจากฟิวส์ของวงจรไฟเลี้ยวเข้าที่ขั้ว B1 ครับ ขั้วของสวิตช์ไฟเลี้ยวครับ และไฟจากขั้ว B1 เข้ามาที่ขั้ว F ของสวิตช์ไฟเลี้ยวครับ ออกจากขั้ว F ของสวิตช์ไฟเลี้ยวเข้าที่ขั้ว B ของ flasher ครับ ไฟจะผ่านขดลวดเข้ามาที่ขั้ว E ครับ ออกขั้ว E ต่อเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ
มันไม่อัพโหลดคลิปให้สักทีเลยนานแล้วไอ้เหี้ยแม่งลงคลิปชีวิตเหี้ย
เฮ้ยมีแค่ปะ
โอ้ยนะ
และบิดสวิตช์ที่ซ้ายครับ
ที่หลังมึงชาร์จแบตให้ต่อมึงปิดโหมดประหยัดแบตไปก่อนนะ
พอบิดสวิตช์ที่ซ้ายไฟจากขั้ว E จะเข้ามาที่ขั้ว L ครับทำการต่อขั้ว L เข้ากับขั้ว TB ของสวิตช์ไฟเลี้ยวครับ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาด้วยกูจะได้ลบอะไรไว้กูจะได้ ถ่าย
และไฟจากขั้ว TB จะเข้าที่ขั้ว TL ครับทำการต่อคู่ขนานขั้ว TL ของสวิตช์ไฟเลี้ยวเข้ากับขั้ว TL ของไฟเลี้ยวหน้าปัด ไฟจากขั้ว TL ของไฟเลี้ยวหน้าปัดลงมาที่ขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าปัดครับต่อคู่ขนานขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าปัดเข้ากับขั้ว E ของแบตเตอรี่ดึงกาวครับ และต่อคู่ขนานขั้ว TL ของไฟเลี้ยวหน้าปัดเข้ากับขั้ว TL ของไฟเลี้ยวหน้าซ้ายครับ ไฟจะผ่านขดลวดเข้ามาที่ขั้ว E ครับต่อคู่ขนานขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าซ้ายเข้ากับขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าปัด และต่อคู่ขนานขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าซ้ายครับเข้ากับขั้ว E ของไฟเลี้ยวหลังซ้ายครับ ไฟจะผ่านขดลวดเข้ามาที่ขั้ว E ครับทำการต่อคู่ขนานขั้ว E ของไฟเลี้ยวหลังซ้ายเข้ากับขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าซ้ายครับ พอบิดสวิตช์ที่ขวาครับ พอบิดสวิตช์ที่ขวา ไฟจากขั้ว TL จะเข้ามาที่ขั้ว TR ครับทำการต่อคู่ขนานขั้ว TR เข้ากับของสวิตช์ไฟเลี้ยวเข้ากับขั้ว TR ของไฟเลี้ยวหน้าปัดครับ และต่อคู่ขนานขั้ว TR ของไฟเลี้ยวหน้าปัดเข้ากับขั้ว TR ของไฟเลี้ยวหน้าขวาครับ และไฟจะผ่านขดลวดเข้ามาที่ขั้ว E ครับ ต่อคู่ขนานขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าขวาเข้ากับขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าปัดครับ และต่อคู่ขนานขั้ว TR ของไฟเลี้ยวหน้าขวาเข้ากับขั้ว TR ของไฟเลี้ยวหลังขวา ไฟจะผ่านขดลวดเข้ามาที่ขั้ว E ครับ ต่อคู่ขนานขั้ว E ของไฟเลี้ยวหลังขวาเข้ากับขั้ว E ของไฟเลี้ยวหน้าขวา แล้วต่อขั้ว B ของสวิตช์กุญแจเข้ากับฟิวส์ของไฟฉุกเฉินครับ และออกจากฟิวส์ของไฟฉุกเฉิน ต่อเข้ากับขั้ว B2 ของสวิตช์ของไฟฉุกเฉินครับ เสร็จครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เอาขั้วไหนไม่แน่นครับ สต็อปโอเค เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับ ไปขอทางครับ ขอบคุณครับ